ประชาชนชาวแม่เปิดที่เคารพครับ ครับนอกเหนือจากนั้นเรียนไปยังท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลแม่เปิด และนอกเหนือจากนั้นตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาพวกเราไม่มีญาติเพราะฉะนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นเกียรติที่สุดของพี่น้องชาวประชาสัมพันธ์ให้ทราบอย่างนี้นะครับ หลังจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิธีนี้นะครับก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชน เป็น ที่เคารพและเป็นระเบียบนะครับขอความกรุณา
ชาวอำเภอแม่เปิล ตำบลแม่เปิลนะครับ
ท่านนายกด้วยครับยืนนะ
หนักนะนี่หนักหลายด้วยเนี่ย เอาเมื่อบานได้ปะ
ใจไปได้ตลอดชีวิตเลยนะคะถ้าสนใจเดี๋ยวขอให้ท่านได้เข้ามาชมมาเรียนรู้
เร็วเร็ว